ที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มาก
นักเรียน สั่งไหมครับ ตอนนี้เป็นโคราช
แต่ตอนนี้เราก็มาถึงพิพิธภัณฑ์สิรินธรแล้วนะคะ นักเรียนก็เตรียมความพร้อม กระเป๋าเอาไว้บนรถนะลูก หรือว่ามีเงินเอาแต่กระเป๋าเงินไป กระเป๋าสัมภาระเราไว้ที่นี่นะคะ จะได้ไม่เกะกะเวลาเราเดินชม เวลาไปก็ไปเป็นแถวนะคะ ตามครู รักษามารยาทนะลูกไม่ส่งเสียงดังนะคะ จำรถเราได้ไหมรถเราเบอร์อะไรคะ เบอร์ข้างหลังเบอร์หนึ่ง จำรถด้วยเพราะว่ารถหลายคันนะคะรถหลายคัน เวลาเราหิวข้าวก็มา กินได้ที่รถนะคะ เอาสัมภาระไว้ที่รถนะคะ
บาทเดียวเลย ซื้อข้าวบาท
เดี๋ยวเขากลับก่อนนะ
ป้าผมขอไปดูดู
ป้าไปท่าจระเข้
กิ่งลงเลยผม
กิ่งลงเลย
ถ่ายแบบประเด็น
ถ้าจะเกลียดอะไรผม โอ้ยจังสี เดิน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 
ออกไปครับเพื่อน มาหมูนัวโอ้ย ยืนยัน
เก่งนี่แหละเนี่ย
นี่สมัครกระดูกไดโนเสาร์ โอ้โห ต่อไม่ เฮ้ยเฮ้ยอ่านป้ายตรงนี้
โอ้กระดูกมันนานเปื่อยขนาดนั้น หลายพันล้านปีดิ อืม กระดูกคนนี่มันเปื่อยแล้ว
เขาเราเขาเรา
ฝรั่งแบบนี้เราคงไปหาที่
เอาให้ตะไคร้ขึ้นมา
โอ้ย
ใส่ค่ะ
ผมบอกเรื่องจริง ว่าที่ไหน
ป่าค่ะ
นะครับกลับไปบ้านเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับก็คือท่านต้องไปแช่ไว้ ใต้ช่องฟรีซนะครับหรือใต้ช่องแช่แข็งนั่นเองนะครับจะอยู่ได้นาน เจ็ดถึงสิบ วัน รสชาติไม่เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่รู้จะซื้ออะไรไปฝากคุณพ่อคุณแม่ไปฝากเพื่อนฝูงนะครับหรือไปฝากคนที่เรารักนะครับก็ลองแวะมาซื้อเฉาก๊วยชากังราวของเราไปเป็นของฝาก รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับก็แวะกันเข้ามาดูเรามีต้นเฉาก๊วย ให้ท่านได้ดูได้ชมกันด้วย บางคนสงสัยว่าเอ๊ะเฉาก๊วยเนี่ยทำมาจากอะไรของเราใช้ยางเฉาก๊วย นะครับต้นเฉาก๊วยถ้าเป็นต้นสดนะครับจะเป็นต้นคล้ายต้นสะระแหน่จะมีใบเหมือนใบสะระแหน่นะครับแต่ที่ท่านเห็นสีดำๆนั่นคือยางเฉาก๊วยนะครับ เฉาก๊วยของเราของเรานั้น ไม่ใช่ ไม่ได้ผ่านจากเนี้ยไม่ใช่ผลนะครับของเราใช้ยางเฉาก๊วย นะครับเพราะฉะนั้นความอร่อย ความ เราอยากให้ทานก็จะช่วย นะครับ เราใช้ไม้ ลองลอง นะครับอากาศร้อนๆนะครับหรืออากาศไม่ร้อนก็ทานได้นะครับเฉาก๊วยเนี่ยทานได้ทุกฤดูกาล
มาบาคุณจะว่าคุณดูให้ ไม่คือแบบว่า
เลี้ยงหมูอยู่บ่
บ่
รับรองว่าเป็นของฝากที่ถูกใจ ผู้ให้และก็ผู้รับนะครับแล้วก็บางคนที่สงสัยว่าไอ้เฉาก๊วยนั้นก็ทำมาจากอะไรก็แวะมาดูได้เลยนะครับเรามีต้นเฉาก๊วย ไว้ให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ สงสัยเอ๊ะเคยกินเฉาก๊วยมาตั้งนานแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาทำมาจากอะไรวันนี้หายสงสัยครับมาดูต้นเฉาก๊วยกันแล้วก็มากินเฉาก๊วยกันรับรองไม่ผิดหวังครับ
ของฝากแล้วค่ะ เรียบร้อย โอ้ยแหกกันนะ ตาย
ปลูกหัวปักเลย
ที่คอลัมน์เที่ยวไปกินไปหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแนะนำ เฉาก๊วยชากำราวผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยสะอาดปลอดภัยรสชาติอร่อย หอมหวาน
กูเลย ก็เขาไปได้หนอน กูเอาอะไรมาเนี่ย
กล้อง